คุยกับ CEO เข็มเหล็ก Foundation to Success ฐานรากของความสำเร็จ
กลับมาอีกครั้งนะครับกับประเสริฐ CEO KEMREX นะครับเราคุยกัน ต่อนิดนึงนะครับเมื่อตะกี้นี้ก็ย้อนไปถึงว่า เอ๊ะที่มาที่ไปอยู่ดีทำไมมาคิดเรื่องนี้อาจจะแบบเขาเรียกเล่าประวัติเล็กๆก่อนแล้วกันว่าตั้งแต่ทำงานมานะครับนะเมื่อสามสิบปีนะครับนะโอ้นานเนาะฟังแล้วแบบดูแล้วแบบแก่ไปเลยแต่จริงๆยังหนุ่มอยู่นะครับใจยังหนุ่มอยู่ก็คือ เริ่มต้นความคิดนี่ก็คือมาจากว่าทุกอย่างในโลกใบนี้มันสามารถ shortcut ได้หมด จริงๆสมัยนี้เขาเรียก disruption แหละ เปลี่ยนเพียงแต่ว่ายุคนั้นมันไม่มี wording คำนี้แค่นั้นเองนะครับแต่มันมีแนวคิดอย่างเงี้ยตั้งแต่อดีตมาละคือไม่รู้อยู่ดีมันก็โผล่ขึ้นมาอันนี้อันนี้ก็ต้องยอมรับตัวไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับก็เลย ช่วยคุณพ่อนะครับบริษัทสุธีกรุ๊ปเนี่ยนะครับทำเรื่องเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของเอ่องานต่อรถแล้วกันรถบรรทุกพอทำรถบรรทุกเนี่ยสิ่งที่มองไปก็คือเอ๊ะการขนส่งเมื่อก่อน ที่เขาเรียกโลจิสติกเนี่ยสมัยก่อนนู้นไม่มีคำโลจิสติกเหมือนกันโลจิสติกเพิ่งมาน่าจะประมาณสิบกว่าปีเท่านี้มันผ่านมาเนี่ยนะครับนะ ถามว่าเกิดอะไรขึ้น วันนี้ถ้าเรากิน มาม่ากินยำยำไวๆนี่ชินนะครับนั่นเขาเรียกว่าบะหมี่สำเร็จรูปนะฮะอันนี้ยกตัวอย่างเดียวนะนะครับ ก่อนมาเป็นเรื่องของของ instant noodle เนี่ย สิ่งที่ขบวนการก่อนหน้านั้นเนี่ยคืออะไร ขบวนการก่อนหน้านั้นก็จะต้องมีส่วนประกอบของของสินค้าตัวนี้คือจะมาด้วยเขาเรียกว่า inbound logistics ก่อนนะครับ inbound ที่เข้ามาคือ แป้งส่วนผสมแล้วกันมีแป้งใช่ไหมมีน้ำมันใช่ไหมมีน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นส่วนผสมนะครับจนไปถึง packaging รวมไปถึงอะไรนี่คือ inbound ที่เข้ามาที่พูดอาจจะยาวหน่อยเพื่อให้เห็นตั้งแต่แนวคิดว่ามันมีแนวคิดเพื่อจะลดหดทุก process ลงมาเสมอนะครับ ยกตัวอย่างว่า inbound ที่เข้ามาเป็นแป้ง สมัยก่อนนะครับแป้งขนส่งมาด้วยถุงพลาสติก ยี่สิบห้าโลเสมอนะเพราะมันยังไม่มีรถยังไม่มีเทคโนโลยีอื่นๆยังไม่มีเขาเรียกเขาระบบเรียก pneumatic conveyor นะครับ ที่ส่งมาทุกคนก็จะต้องแบกหิ้วแบกไปนะครับจากรถบรรทุกลงรถนะครับแล้วก็แบกขึ้นไปผ่าใส่มิกเซอร์ใส่อะไรปั่นออกมากลายเป็น เป็น instant noodle ให้เรากิน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเข้าไปจับจังหวะนี้เราเหมือนที่บอกฮะ margineering เราสมองเราสั่งการเสมอว่าทำยังไงให้พวกขบวนการพวกนี้มันหดลงมาได้ แป้งคือวัสดุผง วัสดุที่มันเป็นผงๆอ่ะ มันแพคเกจจิ้งมันจะใส่ด้วยอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่าง อ่ะทำมาเป็นกระป๋องทำมาเป็นถุงทำมาเป็นรถเบล เมื่อก่อนพอดีโรงงานต่อรถอยู่นะครับก็ดีไซน์รถขึ้นมาคันหนึ่งที่แบบ บรรจุได้เยอะๆเลยแทนที่จะบรรจุยี่สิบห้าโลก็บรรจุได้ยี่สิบตันเลย นะครับแล้วก็ลดเวลาการยกเข้าไปในโกดังเนี่ยนะครับจากเวลา สองถึงสาม ชั่วโมง ลงมาเหลือประมาณสามสิบนาที ลด process พวกนี้จากแนวคิดเขาเรียก pneumatic conveyor รถมันก็จะ dump ขึ้นมาได้ เป่าออกเขาเรียก pneumatic นะฮะ ใช้ blower ดันขึ้นไซโลเก็บแล้วก็ดันออกมา ทั้งหมดมันเรียกว่า closed system ถ้าเป็นถุงก็ยังมีอะไร คนแบกไปนะครับ สมมตินะ มีอะไรอะเศษ อะไรตกลงไปก็ได้ กระดุมก็ได้ เศษผมเศษอะไรตกลงไปได้ แต่เมื่อไหร่มาเป็นระบบ closed system เมื่อไหร่ มันคือ clean มันคือ เอช เอ ซี ซี พี นะครับ อาจจะลึกลงไปแล้วนะ แต่นี่คือแนวคิดว่าทำไมประเสริฐ CEO เข็มเหล็กเนี่ยถึงมีแนวคิดทุกเวลาทำให้ ระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยมันลดลงมาเพื่อให้กลุ่มอุตสาหกรรม กลุ่มธุรกิจเนี่ย ใช้งานลักษณะนี้ตลอดเวลา นี่เริ่มต้นเลยนะครับว่าแนวคิดคุณต้องมีแนวคิดเลยว่าทำยังไงให้มันดีขึ้นนะครับ ให้ใหม่ขึ้นตลอดเวลา เรา สามสิบ ปีที่ผ่านมาผมเช้งทั้งวงการ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ขอคุยนะฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของวงการ transport ด้วยเบลเนี่ย ทำมาจาก สิ่งที่บอกว่าแนวคิดเนี่ยของเอ่อสุธีกรุ๊ปทั้งหมด โดยใช้หลักการคิดแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันในการที่ที่ก่อนจะเกิดถึงเข้าไปถึงว่า เอ๊ะ เข็มเหล็กมันคืออะไร เดี๋ยวเราลองติดตามกัน อีกหนึ่งช็อตแล้วกันนะครับครับ
คุยกับ CEO เข็มเหล็ก Foundation to Success ฐานรากของความสำเร็จ